ตอนนี้นะครับเหลือการแข่งขันอีก 2 รุ่น แล้วก็รุ่นที่เป็นไฮไลท์ที่ผมชอบก็คือรุ่น เลดี้ นะครับรุ่นผู้หญิง เดี๋ยวพาไปดูก่อนเข้า gate start ครับว่า มีสาวๆกันกี่คนนะครับ น้องซีน สวัสดีครับไปเก็บทุกคนเลย คนไหนนักแข่งครับ อ๋อนักแข่งข้างหน้า จ้า ครับ คนนี้ด้วยโอ้ยคนนี้เจอกันประจำนะครับ บอกว่า แต่นักแข่ง ครับ แล้วก็สาวสวยพลาดไม่ได้เลยสวัสดีครับสวัสดีครับ โทษครับโทษครับโทษครับ เดี๋ยวติดตามการแข่งขันกัน ยังไม่ได้ถ่ายน้องนกเลย สองคนสุดท้ายสวัสดีค่ะ
ไอ้คันหลังๆเมื่อไหร่ก็จะมีเห็นป้ายบอกรอบเป็นรอบสุดท้ายสักทีครับไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้รุ่นผู้หญิงนะครับเลดี้
มันจะหลุดไปทีละชิ้นแล้ว ถ้าอีก3 รอบท่อหลุดอีกอันบอกหลุด
เฮ้ยมันมายังไงเนี่ยไอออนไลน์เนี่ย
เสียแล้ว เสียตรงไหนไม่เสียมันเสียไอ้หน้าโคตกแล้วมันก็บ่นกูอีก ชอบว่าคนอยู่ด้วยเรียบร้อย อีเบมัสสึ
รถทั้งหมดนะครับหลายคันมาก
ขอบคุณอย่างสูงนะครับกับผู้นำด้านบรรทุกจากญี่ปุ่นโมริสุนะครับก็เป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับจากการแข่งขันฤดูกาล 2019 เอายังไงจะไปต่อแกจะไปทางไหนไอ้ผู้ชายสีม่วง อ๋อไปต่อ ลงตรงไหนลงได้อย่ามาลงตรงนี้นะ ในอีสีเหลืองคันนี้ขายแม่850จะเอาไปเลี้ยงควาย ขายไหม850ขายก็ไม่ขายไม่ขายไม่ขายว่าไม่ขาย รักมากรักมาก
ชอบเอาเรื่องในบ้านมาบ่น ครับ
สวยนะ
ว่าอันนี้ขุดไว้วัฒนะ
มันมีใครก็ไม่รักแกหรอกเขาเอากัน โกสิงห์วิทย์นะครับจากหนองว่าบุรีรัมย์หมายเลข35สหัสยาพรนะครับมาตนาคาจากหนองว่าบุรีรัมย์หมายเลข11ทัศสอนผู้ระยะหมายเลข8วิมลสิริเยะแหวกนะครับบ่อกุ้งสมุทรสงครามฟ้าคินทีมเจริญสมบัติชุมแพหมายเลข18ปัทมวันกวางจุมนะครับเจริญสมบัติยิ่งเจริญชุมแพเสวุฒิจัดให้หมายเลข91นภัสชมประเสริฐหมายเลข91การนินบัวลาหมายเลข87มนทิตาในถิ่นเพียรพุทธบีบอยระยองมอเตอร์คอร์สวีพีเชียงใหม่ หมายเลข5สิริพรผาสุขจอเจริญทรัพย์331การยางหมายเลข14บุญสิตากาดกะคองดอนนะครับหมายเลข43ชนะพรแก้วเงินจากทีเคมอเตอร์ไบค์สนธยาหมายเลข17ลีลาวดียาขามน้อมหมายเลข94จามจุลียาขามน้อมหมายเลข31สุภัตตาโพธิกุลหมายเลข235สุดารัตน์พลสอน MSK Enduro 17 คันด้วยกัน6 นาทีบวก1รอบสนาม
เก่งเก่งเก่ง89เก่ง
Holeshot 2,000 บาทนะครับ รุ่นนี้มี holeshot 2,000 บาท จากเสี่ยหนึ่งวิชาญถมชิมพลี นะครับมอบ holeshot ให้รุ่นนี้ 2,000 บาทนะครับนักแข่งทั้งหมด 17 คันด้วยกันในรุ่นเลดี้ KX 140 150 นี่การเป็นการเปิดหัวสนามแรกของ KX Lady นะครับก็ได้รับการตอบรับเยอะทีเดียวและเดี๋ยวสนาม2เราไปที่เชียงใหม่รอต้อนรับและรอสมทบกับเราด้วย
โอ้
เอาละครับ
เยอะด้วยนะครับที่เชียงใหม่นั้น KX เยอะทีเดียวนะครับประมาณ 300-400 คันนะครับ
ใช่
เดี๋ยวเจอกันที่นั่นนะครับ
เจอกันที่นั่นเตรียมรถเตรียมตัวพร้อมเดี๋ยวเสี่ยวุฒิเจริญสมบัติชุมแพจะยกกองทัพภาคอีสานขึ้นไป โอ้ เอาแล้วเอาแล้วนะครับใครขึ้นไปนำครับ เป็นหมายเลขหนึ่งนัชชาเสนาพิรักษ์จากเจริญสมบัติชุมแพโอ้โอ้โอ้เสียจังหวะแล้วล้มลงไปโอ้ ต้องรีบยกครับเอาละครับตอนนี้ผู้นำเปลี่ยนมาเป็นทีมงานเจริญสมบัติชุมแพเช่นเคย
โอ้ ยเป็นแล้วคุมให้ดี
เป็นเบอร์อะไรครับเป็นหมายเลข 2
คุมให้ดี
เป็นหมายเลข
คุมให้ดีคุมให้ดี
เสียวุฒิเขียนเบอร์อ่านยากเลยเบอร์อะไรเนี่ยเสียวุฒิที่นำอยู่
ทีมงานบีบอยมาแล้วสอง
เบอร์ 8แล้วโอ้โห เบอร์ผมอ่านไม่ค่อยออกมันเลือนเลือนเบอร์8นะครับ หมายเลข8วิมลสิริเฮียแหวกนะครับจากเจริญสมบัติชุมแพควาดคืนนี้นะครับบ่อกุ้งสมุทรสงคราม
โอ้ดีๆเอาคุมดีๆ
น้องมะปรางครับน้องมะปรางเอาละครับมะปรางแล้วน้องน้ำผึ้งมีไหมเนี่ย เอาละครับดูครับดูการขับขี่ดูการขับขี่ของน้องมะปรางครับตอนนี้ทีมงานเจริญสมบัติชุมแพโดยเสียวุฒิส่งเข้าประกวดโอ้โห สะบัด มาด้วยและตามด้วยหมายเลข87ครับ
โอ้โห
87มาที่2และตามด้วยน้องนัชชาหมายเลข1นัชชาหมายเลข1ครับเสนาพิรมจักรเจริญสมบัติชุมแพ น้องแคทนะครับชื่อเล่นว่าน้องแคทแฟนยังไม่มีครับ แฟนยังไม่มีนะฮะ โอ้ สวยงามหมายเลข8โอ้87ตามมาเป็นที่2ครับเป็นมนทิตาในถิ่นจากเพชรฟุตบีบอยระยองโมโตคอร์สวีพีเชียงใหม่
แล้ววันนี้สาวอย่างสวยทีเดียวภาคไม่ออกกำลังลุ้นอยู่โอ้ยเป็นนักแข่งฝีผู้หญิงที่มีฝีมือกันทุกๆคนเลยนะครับยอดนะไปเจอกันอีกนะครับขอให้ไปทุกคนนะครับเราจะจัดการแข่งขันให้อีกนะครับในรุ่นนี้ขอบคุณเจริญสมบัติชุมแพด้วยนะครับที่มอบการสนุกสนานในรุ่นนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันทั่วประเทศไทยทั้งประเทศนอกด้วยนะครับ
เราอย่าลืมนะครับเราเจอกันแน่นอนอิเดมิสึไทยแลนด์ซูเปอร์ครอส 2019 11-12 เมษายนเชียงใหม่ เอาเลยครับน้องนัชชามาแล้วน้องนัชชามาแล้วโอ้โหขี่เหมือนผู้ชายเลยโอ้โหเหมือนผู้ชายแน่เลย ลีลาการขับขี่
อ้าวน้องแคทขึ้นแล้ว น้องแคทขึ้นแล้ว
เอาเลยครับสวยงามสวยน้องนัชชาน้องนัชชาจับไปครับที่หมายเลข1ครับน้องนัชชาโอ้โหเบียดกับหมายเลข87อยู่โอ้ สวยทีเดียวสวยทีเดียวเก่งทีเดียวน้องนัชชา เอาเลยครับนี่คือการแข่งขันในรุ่น KX Open นี่คืออิเดมิสึไทยแลนด์ซูเปอร์ครอส 2019 อย่างนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับกับน้ำมันเครื่องอีเดมิสึ
ผู้นำด้านน้ำมันเครื่องจากประเทศญี่ปุ่นครับและเจริญสมบัติชุมแพค่ายนวภพพีบอยระยองครับสปีดเขาใหญ่น้ำยาล้างรถซุปเปอร์กึ่งครับบุญส่งคอนกรีตพีเคอะไหลแต่งครับโอ้โหชาโมโตครอสครับ
รวมไปถึง พาเปยาสกิและก็เอฟบีแบตเตอรี่ด้วย
ยอด ยาวเลยยาวเลยคุมให้ดีคุมให้ดีพอ น้องมนคุมให้ดีนะครับ
เอาแล้วรอบสุดท้าย
สุดยอดครับ
จบรุ่นนี้ท่านผู้ชมนะครับจะลุกไปไหนจะยังไงติดโทรศัพท์ไปด้วยนะครับ
เอาแล้วเอาแล้วครับที่หนึ่งกับที่สองเอาแล้วน้องนัชชาน้องแคทมาแล้ว
เอาแล้วเข้าใกล้แล้วเข้าใกล้แล้ว
เราใกล้ไปแล้วนะครับอ้าวมีปิดในปิดนอกด้วยจะทนความกดดันของน้องแคทได้หรือเปล่าครับโอ้โห ฝีมือจริงๆที่หนึ่งกับที่สองนั้นไม่ใช่ธรรมดาครับเป็นระดับแนวหน้าของผู้หญิงเลยทีเดียวและน้องนัชชานักคว้าแชมป์ประเทศไทยมาแล้วด้วย
เอาเลยครับเราต้องไปดูนะครับการไล่กัน อยากเกิดอะไรขึ้นมาแล้วกล้องจับไปครับ กล้องจับไปที่หมายเลข8กับหมายเลข1ครับเอาแล้วหมายเลข8กับหมายเลข1น้องนัชชากับน้องมะปางน้องนัชชากับมะปาง
โด เจอแล้วจ้า
ไปแล้วมาเจอ โอ้ยน้องนัชชาขึ้นไปแล้วนัชชาขึ้นไปแล้วได้ไหนนัชชาได้ไหนได้ไหนเปิดขึ้นมาแล้วโดด เอาแล้วน้องมะปรางจากวันที่2แล้วตอนนี้เอาแล้วเข้าในโอ้โหสวยจริงๆเบอร์หนึ่งนะครับหมายเลขหนึ่งจากเจริญสมบัติชุมแพสวยงามทีเดียวเอาละครับน้องนัชชาได้นำอยู่ น้องมะปรางต้องไล่ยาวแล้วนะครับ
โอ้สองคนนี้ฝีมือพอๆกันนะครับแต่ในเรื่องของโดดเนินนี้น้องแคทจะเก่งมากทีเดียวนะครับได้ขี่250ได้ด้วยนะครับสุดยอดเลยทีเดียวนะครับ แต่ข้างบนนั้นไม่ต้องพูดถึงแล้วครับท่านผู้ชมไปดูบนถนนที่ไม่ได้ที่จอดรถเลย
<laughs> รุ่นผู้หญิงรุ่น lady นะครับท่านผู้ชมที่อยู่บนถนนนะฮะเรากำลังแข่งในรุ่น lady อยู่เคสนะครับ lady แรงทีเดียวท่านผู้ชมอาจจะนึกว่าเป็นผู้ชายแต่นี่คือผู้หญิงครับผู้หญิงแท้ๆเลย
แม่ทีมงานบีบอยก็ใช้ได้นะใช้ได้นะโอเคขนาดนี้ก็เอาเหอะ บนถนนก็ไม่ให้จอดรถนะเฮ้ย รถติดไปถึงโน่นแล้วเพชรบูรณ์แล้ว
ขอบคุณเสี่ยวุฒิเจริญสมบัติชุมแพนะครับ ที่ดูแล รุ่นเค้กเลดี้แล้วก็ขอบคุณเจ๊จันทิพย์วิขอบคุณเสี่ยหนึ่งวิชาญถมชิมพลีด้วยให้โฮช็อตในรุ่นนี้ 2,000 บาท
โอ้สนุกสนานครับเริ่มแล้วนะครับคงจะท้ายๆรายการนะครับท้ายๆรายการแล้วเราจะเหลืออีกหนึ่งรุ่นนึงเป็นไฮไลท์ของรายการนะครับที่ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน แล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ในสนามครับร่วมเตรียมการเตรียมตัวแข่งขันได้นะครับ
โอ้ ท่านผู้ชมที่อยู่บนถนนนะครับยังไงเรียนเชิญเข้ามาอยู่ในสนามดีกว่าเราเปิดให้ชมฟรีนะครับเพราะว่ารถบนถนนจะได้ไม่ติดครับ ตอนนี้รถบนถนนนั้นติดยาวทีเดียวนะครับแล้วก็ ทางเจ้าหน้าที่นะครับให้ท่านผู้ชมลงมาด้านล่างดีกว่าสะดวกปลอดภัยและไม่กีดขวางจราจรด้านบนด้วยนะครับ
รอบสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวมาดูหน้าค่าตานักแข่งผู้หญิงกันว่าขี่ขนาดนี้หน้าตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวก็รู้นะครับ
แป๊บนึง
รอบสุดท้ายแล้วบอกกันด้วย
เส้นชัยแล้วครับอันดับหนึ่ง
รถน้ำ
เข้าแล้วนะครับ
รถน้ำเตรียมสเปรย์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะสเปรย์น้ำกันนิดนึงก่อนที่จะเข้าสู่รุ่นสุดท้ายของการแข่งขันยูสุไทยแลนด์นั่นคือรุ่น MX2A นะครับเพราะว่ารุ่นนี้นั้นเสือสิงห์กระทิงแรดละหัวแถวของเมืองไทยเข้าร่วมทำการแข่งขันกันเยอะด้วยนะครับ โอ้สวยทั้งนั้นเลยสวยทุกคนเลยนะครับคนนี้น้องอะไรครับ น้องอะไรฮะ
9
ท่านผู้ชมครับ
โอเคน้องก้าว
เราอยากให้จัดรุ่นเลดี้ไหมครับถ้าอยากให้จัดตบมือดังๆ
ขอเสียงปรบมือท่านผู้ชมด้วยครับ
เอาแล้วเฮียเจริญสมบัติงานเข้าแล้ว
โอ้
ถ้าตบมือแบบนี้เฮียเจริญงานเข้าแล้วนะครับ อีกแล้วนะครับต้องจับอีกแล้ว
แล้วก็นายกสมฤดีจันทร์สุวรรณนะครับพี่ใหญ่ของเรานะครับให้เกียรติมอบรางวัลในรุ่นนี้
95ครับ สุทธิมาลันครับนี่ แล้วก็น้องพลอยนะครับ ครับ
สุดยอดทีเดียวนะครับ
อันดับที่5กับเบอร์5ของเรานะครับสิริพรผาสุขครับ แล้วก็อันดับที่4เบอร์35ครับสหัสยาพรนะครับ แล้วก็เบอร์87ครับมนทิตาในผิดครับจากหนองชะอมปราจีนบุรี นี่ครับ และอันดับที่2ครับให้แก่เบอร์8ครับฝีมือดี
โฮช็อปอยู่ที่ไทยมอบยัง โฮช็อปอยู่ที่ไทยครับ 2,000 บาท
ทีม เอเวท
แล้วก็ลำดับอันดับใครเก็บ holeshot lady ไว้ครับ
ชนะครับ น้องแคทครับ อันดับที่1